มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปนะคะนี่นะคะแม่แม่ มาดูความ ซุกซนความป่วนนะคะ
พุ่นแปลหมวกน้ำพี่แปลหมวกน้ำพี่
ของเตาน้อยภูคำ
แปลหมวกน้ำพี่ก่อน
แปลบอกนะพี่บ่ดื้อกันนั่น
ไป
เอ้ยเพื่อนน่ะไอ้บ่ดื้อมาหยัง หาไอ้บ่ดื้อมาหยังนี่ มาหาน้องบ่ ไปหยัง เอ้ยเอ้ยอยากได้
พี่บอก
อะอยาก อะอยากได้อยากได้
ก้มย่างเยอะเลยบ่ได้เหม็นพี่เลยเอา
อยากได้อยากได้เอ้ยโอ้ย เอ้ยไอ้บ่ดื้อมาหาแล้วครับผม ไอ้บ่ดื้อมาถอด
เห็นพี่บ่เห็นพี่บ่นี่
ครับขอบคุณ
เมื่อนาไปแล้วไหม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
เออ
ไปนะครับผมเด้อครับครับ
ไอ้บ่ดื้อมาส่งอีหยังเคอรี่มาส่งหยังนี่ เออขอบคุณครับผม เดี๋ยวหมวกน้ำพี่แน่ล่ะโอ้ยหมวกพี่ก็เป็นตาสั่งแท้ เดี๋ยวหมวกน้ำพี่แน่เร็ว เออไอ้มาหาแล้วนั่นแหม่ ไอ้มาถอดตะขาบเพิ่มนั่นแหม่
แลนเมื่อยแล้ว
เออ ไอ้มาถอดตะขาบเพิ่มแม่ละเออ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 เห็นไอ้แล้วเห็นไอ้แล้ว <laughs> โอ้ เป็นตาสั่งค่ะค่ะแม่แม่เอ้ย เห็นไอ้แล้วเด้อนั่นเด้อเห็นไอ้แล้ว
หมวกน้ำพีน้ำโม่ไป
อืม
พี่จะได้ท่าแป้งอาบน้ำบ่
<laughs>
แดดเขาไปแม่
ขอบคุณครับ
เป็นสงสัย ต่อไปจะเก็บบัตรเด้อครับเด้อ
<laughs> ขอบคุณครับผม
มื้อนี้ให้โอกาสมื้อนึง
เขาว่าเขาเหมือนซ้ำนี่แหละว่าซั่นเขา
ต่อได้ต่อ
เดี๋ยวลวดน้ำ
ขอบคุณครับ ขอบคุณไอ้นะโมครับผม เอามะพร้าวมาส่งนะ
ไปบ้านยายบัวลอย ไปในซอยสอกหลีกเมืองคนคนยาก
แม่นบ่
มีแต่ปลาหยามีแต่กำแพง
เออ
เคยไปเด้
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายไอ้ก่อน เอาบ๊ายบายไอ้ก่อน เดี๋ยวสิโทรบอกให้ ให้พี่เต้แล้วโทรบอกให้ จื้อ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  จื้อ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  อี เออกินบ่นั่นไอ้น้ำโมเอาน้ำมะพร้าวมาฝาก
จากแม่เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณแม่เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณยายเปิ้ลเร็วมามามา
มาขอบคุณแม่เปิ้ลก่อนเร็วๆ
ขอบคุณแม่ยายเปิ้ลก่อน
<laughs> ขอบคุณยายเปิ้ลก่อนไหนใส่เฮ็ดจังได
สวัสดีคร
ทำยังัไงทำยังไง
บขอบคุณครับผม
ไหนทำยังไงขอบคุณยายเปิ้ลก่อนเร็วๆเร็วๆไหนทำยังไง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ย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  <laughs> ขอบคุณนะคะแม่เปิ้ลขอบคุณสำหรับน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็ขอบคุณบ้าน
ครับ
น้องนโมด้วยนะคะแม่เขียวพ่อคูณด้วยนะคะที่มาจัดส่งให้นะคะ
พี่นโมนะครับ
น้องภูคำถึงบ้านเลยนะครับผมเฮ้ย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  เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยนะครับแม่เปิ้ลสาธุสาธุนะครับผม
โอ้เรื่องเล่าอย่างนะเขาดอกครับ
<laughs> อ้ายมาหาบ่ตื่นอ้ายเลยแหม
เป็นอย่างเดียว
บ่ตกใจอ้ายเลย
ก่อนจะมาทายให้แม่ๆมั่งเนี่ยโอ้ยดีดครับ
<laughs>
ดีดแห้ง
เออแม่คอดมาถ่ายบ่ทันครับผม
นั่นจะดึงขาผ่าตาไหม
เฮ้ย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 อยากได้บ่นี่ <laughs> อยากได้ชง
อยากได้ชง
<laughs> อยากได้ชงใส่ <laughs> เอออยากได้กางเกงใส่แล้ว
อยากได้ชงให้ อยากได้ชงขามาขาหามาดิ
เอออยากได้กางเกงใส่แล้วนะครับผม <laughs> เออใส่ได้บ่เยอะ สิใส่ให้บ่เยอะนี่ สิใส่ให้บ่เยอะนี่ เยอะๆเออมาเล่นบ่สนใจแม่เลยพุ่นแม่เพิ่นพุ่น พูนแม่เพิ่น
หิวน้ำบักเป้า
หิวน้ำบอกฟ้าวว่าติ <laughs> ผู้ใดหิว ตาหรือหลานหิว
ตานี่ละ
โอ้ตาหิว
นี่น้ำ
<laughs> ตาหิวน้ำบอกเผาว่าซั่น <laughs>
ไปหาแม่ไปสิไปตาจะไปกินน้ำเนี่ยหิวน้ำแล้ว
ตาหิวน้ำแล้วไปหาแม่เจ้าเลย
ไป หาแม่ไป
เจ้าสิออกไปหยังนั่น <laughs> ผู้จะเปิดประตูเองได้ค่ะแม่แม่เอ้ย <laughs> ประตูฟังเพิ่นกับมือน้อยๆเพิ่นน่ะลอยดีแท้ๆ
นักมวยเขาพาออกกำลังกายยามแลงครับ
เอาวิ่ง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 เอาตอนเย็นออกกำลังกายตอนเย็นเฮ้อเฮ้อเฮ้อ <laughs> เฮ้ย คักขนาดมาเด้อมาเด้อมาเด้อเฮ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 ้อออกกำลังกายช่วงเย็น <laughs> เอาเบรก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  <laughs> ว่าแต่สิบ่มีเบรก
นักมวยน้อยครับ ภูคำน้อยศิษย์อรไทยยิมนะครับผม
<laughs> อะไรนะผู้คำน้อยศิษย์อรทัยยิมมาเด้ <laughs> โอ้ยตั้งชื่อได้ไงนี่ไป เออเอาไป เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยทาเลนไหม <laughs> โอ้ดูท่าวิ่งนะคะแม่แม่ เออ <laughs> ท่าวิ่งดูท่าวิ่งโอ้เหนื่อยแล้ว <laughs> อ๋อ หลานเจ้าบอกว่าเหนื่อยแล้วว่าสัน <laughs> เหนื่อยแล้วครับผม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วครับผม เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เอ้ยมาแล้ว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 เฮ้เฮ้เฮ้อะยัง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 อะยัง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 อะเบรก <laughs> เออเก่ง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  เก่งจังเลยนี่ ผมเก่งไหมครับ ผมเก่งไหมครับผม <laughs> แม่แม่ครับผมเก่งไหมครับผม เรียนรู้ได้ทุกอย่างเลยนะครับนี่เด็กชายภูคำ เก่งเกินเก่งเกิน เก่งเกิน <laughs> เหนื่อยยัง
คำน้อย
เหนื่อยยัง
คำผู้เรียนลิ้นหอยแล้วครับนี่
<laughs> เหนื่อยยัง
นอนกำลังดีดครับกำลังดีด
เหนื่อยยัง ไหนเหนื่อยยัง
ไอพี่มิ่งครับพี่อุ้มมาเอาเนี่ยนี่ตกมันละนี่
<laughs> ดื้อแห้ง
เลี้ยลบไปลบมานี่เตะเหยียบตะตีนกันนี่
<laughs> ดื้อแห้ง มีผู้ใดขลับเลี้ยงต่อบ่นี่เออนี่ดื้อคักบ่นี่
ไอ้แม่ค้าไอ้ผู้เลี้ยงไอ้เนี่ยนี่
อ้าวแม่ขายว่าบ่เอาดอกว่าซั่น
ไอ้ผู้เลี้ยงกับพี่อุ้มนี่ไอ้ผู้เลี้ยงกับพี่อุ้มมาเนี่ยนี่ ดื้อเพิด
อาลาบ่ได้ดื้อก็บอกว่าอาลาบ่ได้ดื้อครับผม
เอาบอลมาให้เล่นแน่ผม
แล้วไปแล้ว ออกกำลังกาย กับบอลโยคะช่วงเย็นครับผม ดูนะคะแม่แม่ เอานั่งแล้ว <laughs> โอ้ นั่งทับแล้ว เอากกไข่แล้วบ่นี้ กกไข่แล้วครับผม กกไข่แล้วครับ เออเออเออ <laughs> กกไข่แล้วเอาไปแล้วไปหาแม่แล้ว <laughs> โอ้ยแล่นอะ โอ้ยวิ่งดากวันติวอะ โอ้ยเนาะผู้คำเอ้ย <laughs> ดูนะคะแม่แม่
มันจะได้แห้ง
ดูนะคะทุกคนค่ะ
ไปเล่นพุ่นมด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  ไป
<laughs> เออกกไก่แล้ว มา เออหูตั้งแล้วหูตั้งแล้วนะคะ เออ
เห็นตา
หูตั้งแล้วหูตั้งแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยนอนเจียกนอนจริงแล้วบัดนี้ โอ้ยนอนเจียกนอนจริงแล้วแม่แม่เอ้ยอุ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 ้ยเออเออ กกไข่แล้วเออเอา เออ อุ้ยเป็นหมอนหมุนแล้ววะเนี่ยเอ้า เออสบายแล้ว
หัวจะถือเหล็ก
เออ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นเนาะภูคำเอ้ยดูนะคะแม่แม่ แม่แม่ดูเอาบอล <laughs> ลูกบ่ได้แล้ว <laughs> ลูกบ่ได้เฮ้ยอยู่ไสล่ะบ่ดิโอ้ย
บอลอยู่พี่ อยู่พี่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 บอลอยู่พี่
<laughs> โอ้ยหลงแล้ว
พี่บอลอยู่พี่บอลอยู่พี่
หลงลูกบอลแล้ว <laughs> เฮ้ยหลงลูกบอลแล้วบ่ดิ โอ้ยมาผากกีฬามันๆตอนถ่ายคลิปด้วยค่ะแม่ๆค่ะเออ
บ่ได้ปล่อยลมออกให้อีก
<laughs> โอ้ย โอ้ย ความสนุกสนานยังไม่จบแค่นี้นะคะแม่ๆเดี๋ยวค่อยมาติดตามความน่ารักความสดใสของน้องภูคำกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้แม่คอนขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะแวะกดใจกด แวะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องภูคำและก็แม่อรทัยกันเยอะๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย